ท่านนายกรัฐมนตรีครับพี่โอ๊ต
ค่ะ
มีการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งในการประชุมเนี่ยมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้ว่าแบงก์ชาติเข้าร่วมประชุมด้วยซึ่งวันนี้มีการเคาะมาตรการออกมามากมายทีเดียวครับเพื่อจะเป็นของขวัญให้กับเขาเรียกว่าเป็นของขวัญให้กับประชาชน
อา อ๋อ ค่ะ อืม
ในช่วงสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะฮะ
ค่ะก็นั่งคุยกันนะคะแล้วก็เอาหลายเรื่องขึ้นมาดูนะคะตัวเลขต่างๆนะคะแล้วก็อาจจะมีข่าวได้เฮสำหรับบางกลุ่มด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูนะคะก็คือเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะประชุมนัดแรก ก็คือนะคะท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจไตรมาส 3 ปีนี้สสช.ประกาศเอาไว้เนี่ยก็คือบอกว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวต่อเนื่องนะ ไตรมาส 3 เนี่ยปรากฏว่า GDP ขยับเป็น 3% แล้วก็โดยรวมสมมุติว่าทั้ง 3 ไตรมาสเนี่ยโตประมาณ 2.3% เพราะว่าการอุปโภคของรัฐบาลการลงทุนภาครัฐส่งออกท่องเที่ยวการก่อสร้างแล้วก็ เรื่องศักยภาพการเติบโตเนี่ยเศรษฐกิจไทยน่าจะโตไปมากกว่านี้โดยคณะกรรมการชุดนี้ก็ถูกตั้งขึ้นตามที่คณะรัฐมนตรีได้มอบหมายนโยบายไว้นะคะแล้วก็มีการแถลงรัฐสภาด้วยระยะสั้นนะคะจะทำอะไรบ้างสำหรับรัฐบาลนะคะหลังจากที่ประชุมกรรมการนี้แล้วนะคะก็คือจะมีการเพิ่มรายได้บรรเทาค่าครองชีพของกลุ่มเปราะบางนะคะก็อาจจะมีการอุดหนุนประชาชนรายได้น้อยกลุ่มคนพิการนะคะอาจจะมีเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุด้วยนะจากนี้นะคะส่วนหนี้สินครัวเรือนเนี่ยเอามาคุยกันปรากฏว่าเอ๊ะตัวเลขของคนไทยเนี่ยการชำระหนี้ต่อเดือนเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะมีโอกาสเสี่ยงที่คนไทยจะผิดนัดชำระหนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะดูว่ามาตรการแก้ปัญหาหนี้จะมีอะไรบ้างนะไม่ว่า
ครับ
สินเชื่อบ้านรถแล้วก็ SME ต่างๆนะส่วนระยะยาวก็ดูเรื่องศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเดี๋ยวเขาจะทำนโยบายเขานี่คือคณะกรรมการชุดนี้นะ
ครับ
จะทำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนออกมาอีก
นะฮะซึ่งวันนี้เองนะครับหลังจากมีการประชุมเนี่ยท่านนายกมีการสั่งการนะครับรัฐมนตรีคลังกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ให้เร่งนะครับในการกระตุ้นภาคเอกชนแล้วก็หวังว่า
ค่ะ
GDP เนี่ยจะมีการปรับตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะโดยจากอ้างอิงจากข่าวเมื่อกี้บอกว่า GDP เนี่ยไตรมาส 3 ที่ผ่านมาเนี่ยขยายตัวถึง 3% นะครับและคาดว่าทั้งปีนี้จะขยายตัว 2.6% ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้โมเมนตัมของการขยายตัวยังไปได้เรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ทางรัฐบาลก็มีการจะออกมาตรการมากมายแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือนะสั่งการให้ทางกระทรวงการคลังก็ดีสั่งกระทรวงพาณิชย์ก็ดีครับแล้วก็สภาพัฒน์ก็ดีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหามาตรการมาช่วยการลงทุนภาคเอกชนให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะมีอีกทางหนึ่งที่จะทำให้
ค่ะ
GDP นะฮะขยายตัวซึ่งการลงทุนภาคเอกชนเองก็เป็นเรื่องสำคัญนะพี่โอ๊ตแล้วก็ที่สำคัญนะหลังการในการประชุมครั้งนี้มีพูดกันถึงเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนซึ่งเมื่อกี้เรารายงานไปว่าหนี้ครัวเรือนเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่
อืมๆอา อา
9.6 นะครับซึ่งก็
โอ้โฮ
ลดลงมาเล็กน้อยจาก
ลดลง
90.7 นะฮะซึ่งก็เกือบจะ 100% ของรายได้ประเทศแล้วนะครับหนี้ครัวเรือนนะครับก็วันนี้นะครับทางที่ประชุมเนี่ยมีการทางรัฐมนตรีคลังนะครับคุณพิชัยออกมาย้ำนะครับว่าการประชุมนะฮะจะมีการพิจารณาเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ครับโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับจะพิจารณาครับเรื่องของการแก้ไขหนี้ครัวเรือนนะครับโดยจะแบ่งอย่างนี้ฮะเป็นกลุ่มนะฮะกลุ่มผ่อนรถผ่อนบ้านแล้วก็หนี้จากการบริโภคเขาบอกว่าตอนนี้หนี้รวมในกลุ่มนี้นะพี่โอ๊ต
อืม ค่ะ ค่ะ
มีสูงถึง1นะฮะ1ล้านล้านบาทนะฮะ
โอ้
ก็ถือว่าสูงมากแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะใช้แนวทางการพักชำระหนี้3ปีนะครับ
อื
ซึ่งจะเป็นแนวทางเดียวกับการพักชำระหนี้เกษตรกรนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยก็ได้ลืมตาอ้าปากมีเงินไปใช้บริโภคแล้วก็ลงทุนมากขึ้นโดยที่จะมีจ่ายแค่ดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวหรือเป็นการลดเขาเรียกปรับต้นลดต้นลดดอกไปนะครับก็ต้องติดตามดูว่ามาตรการนี้จะออกมาเป็นรูปธรรมอย่างไรซึ่งต้องถามทางแบงก์ชาติด้วยนะครับ
มๆๆๆ เออ
นั่นก็คือเรื่องของหนึ่งในมาตรการที่คาดว่าจะออกมาในการประชุมนะครับ
อา อันนี้เป็นส่วนที่พูดถึงหลังจากที่ประชุมแล้วเนาะ
ครับ
มีอีกอันหนึ่งที่พูดถึงหลังจากประชุมแล้วนะที่บอกเอ๊ะอาจจะมีบางกลุ่มได้เฮ
ครับ
แต่ว่านะคะกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ด้วย
ใช่ซึ่งปิดลงทะเบียนไปตั้งนานแล้วนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่
ใช่ไหมคะ ใช่
เดือนกันยา
กันยาใช่ไหม
ครับกลางเดือน
ค่ะอันนี้เป็นการจ่ายเงิน 10,000 บาทนะคะเป็นเฟส2แต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะคะเพราะว่ามีรายงานจากทางคุณพิชัยชุณหวชิระนะคะรัฐมนตรีว่าการคลังเนี่ยนะคะท่านบอกว่าก็อาจจะเป็นกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์นะ
ครับ เป็นกลุ่มที่2ต่อจากกลุ่มเปราะบางที่เคยจ่ายไปแล้ว14ล้านคน
ใช่ อา ใครก็คือกลุ่มคนที่อายุ60ปีขึ้นไปเอายกมือเลยค่ะใครบ้าง
ใคร 60ปีขึ้นไปนะ
ไม่ใช่แถวนี้แถวนี้ไม่มี
<laughs> เนี่ยยกมือข้างในแล้วฮะ <laughs> นี่กลุ่มนี้ได้ไปแล้วฮะกลุ่มนี้ฮะ
อ๋อยังไม่ถึงอ้าวมีด้วยเหรอ <chuckles> อ๋อกลุ่มนี้ได้ไปแล้วนี่กลุ่มก่อนหน้านี้นะคะก็คือเขาจะเป็นเรื่องของเงิน
ครับ
Digital Wallet เฟส2นะคะแต่ว่าต้องเป็นกลุ่มที่คุณต้องไปลงทะเบียนเอาไว้กับแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็คุณผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วนะกลุ่มนี้จะใช้เงินประมาณ 40,000 ประมาณ 40,000 ไม่เกินอ่ะ 40,000 ล้านบาท
40,000 ล้านบาท
ใช่ช่วงสัก 3-4 ล้านคนนะคะก็คือทางรัฐบาลบอกว่ากลุ่มผู้สูงอายุก็ถือเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็คิดว่าจะได้ตังค์ตอนไหนอะ น่าจะก่อนตรุษจีน
โอ้นะฮะก็รอเลยครับก่อนตรุษจีนก็คือปลายเดือนมกราคม
<chuckles> จะได้ตังค์ ค่ะใครไม่มีสมาร์ทโฟนเปิดลงทะเบียนหลังจากนี้ด้วยนะคะใครที่ลงทะเบียนเอาไว้ในกลุ่มอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะดูไตรมาส2ก็คือปีหน้าเมษสงกรานต์ไปแล้วนะคะว่าจะจ่ายเฟส3หรือเปล่านะคะแล้วก็เรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะคะหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่ะประมาณ 1-1.3 ล้านบาท ล้านล้านบาทนะขออภัยจะมีการพักชำระดอกเบี้ย3ปีก็อย่างที่ทางน้องก้องบอกนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องลดผ่อนเงินต้นให้น้อยลงอะไรอย่างนี้ทีนี้รัฐมนตรีช่วยคลังท่านบอกว่า
ครับ อืม
<coughs> ไม่เกินตรุษจีนเนี่ยจะเติมเงิน 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุ ได้นะแล้วก็ ผู้สูงอายุก็คือคล้ายๆเมื่อกี้ลงทะเบียนอะไรต่างๆแล้วแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เติมมาก็คือว่าต้องไม่เคยรับเงินหมื่นในเฟสแรก คือได้แล้วได้เลยนะจ๊ะรายได้ก็ไม่เกิน 70,000 เงินเก็บไม่เกินกำหนดเอาไว้นะคะ ทีนี้ <coughs> คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ามาตรการอื่นๆอาจจะมี ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายอาจจะมีเงินช่วยเกษตรกรด้วยนะ
ครับที่จริงวันนี้ครม.อนุมัติไปแล้วนะฮะมันจะมีการออก
ไปแล้วใช่ไหมไร่ละพันนะ
ใช่ ไร่ละ1,000 บาทช่วยเหลือชาวนานะครับโดยที่ประชุมเนี่ยก็ให้กระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปหาข้อสรุปกันต่อไปซึ่งมองว่าเรื่องนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่เหมือนกันในการช่วยเหลือชาวนา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไร่ละ1,000 บาทด้วยนะครับ
ไรเฉพาะชาวนาก่อนใช่ปะ
ใช่ฮะตรงนี้คืออีกมาตรการหนึ่งนะครับ
เฉพาะชาวนาก่อน